มาดูงานซ่อมตรงนี้นะครับ ลูกค้าส่งมา2ตัวตัวหนึ่งสภาพสวยแต่ใช้งานไม่ได้อีกตัวหนึ่งสภาพแย่สภาพถลอกปอกเปิกแต่ใช้งานได้ลูกค้าให้สลับหน้ากากนั่นแหละนะครับตอนนี้ก็สลับให้เรียบร้อยนะครับ นี่ใช้งานได้แล้วก็สภาพสวยด้วย ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ส่วนตัวนี้ถลอกปอกเปิกไปแล้วเพราะว่าผมสลับหน้ากากเนาะแล้วก็ใช้งานไม่ได้ ก็ไหนๆส่งมาเดี๋ยวผมจะซ่อมให้ นะครับ ด้านนี้ติดแต่ด้านนี้ไม่ติดนี่เห็นไหมครับด้านนี้มันไม่ติดเดี๋ยวจะลองซ่อมให้เลยนะครับไหนๆก็ส่งมาแล้วนะตามนี้ครับหลังจากรื้อนะครับก็ล้างผ่านเกลือนะครับก็ตรงนี้มีนิดนึงก็ทำให้ใหม่นะบัตรตีให้ใหม่จุดที่เสียนะครับก็คือโยกไปทางด้านหนึ่งมันจะติดเห็นไหมด้านนี้ติดนะครับมันเป็นสวิตช์ดำๆเนี่ย ติดแต่ด้านนี้ไม่ติด เพราะสวิตช์ตัวนี้มันเสียนะครับนี่ ตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยวลองซ่อมดูถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตามนี้เดี๋ยวผมดูแบบเจาะละเอียดให้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ผมซ่อมนะครับสวิตช์มันเป็นสวิตช์แบบปิดตายนะ ที่จริงอะนะครับก็คือเวลาแงะปุ๊บไอตัวขั้วที่เขาล็อกมันจะหักทันทีเลย ก็ไม่มีอะไรเลยครับมันมีตะกันมันเป็นสนิมมาแหละ ความสกปรกนะครับ มันก็จะเข้าไปวิธีการก็คือว่า ก็ทำความสะอาดมันนะครับ เวลากดเวลาสัมผัสเนี่ยบวกลบมันจะชนกัน นะครับดูนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะชนกันแบบนี้ทำให้มันเกิด สวิตช์ทำงานนั่นแหละเห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับหลักการซ่อมแบบง่ายๆเลยนะ เมาส์พวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดที่กดไม่ค่อยติดเนี่ยก็หลักการเดียวกันนะครับสวิตช์มันมีหลายประเภทนะแต่ตัวนี้ก็ซ่อมแค่นี้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาหัวแรงจี้ไอ้ตรงที่มันหลุดออกเพราะว่ามันเป็นแบบ fix ตายตัวก็เดี๋ยวเอาหัวแรงจี้นิดนึงให้มันละลายพลาสติกละลายก็ประกบกันเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ หมุนด้านไหนก่อนด้านนี้ก่อนนะ ไม่รู้ด้านไหนไม่ติดตอนนั้น โอเค ติดหมดสรุปก็คือใช้ได้2ตัวเลยนะครับตามนี้เลยจ้า